สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บันทึกพิศวง หากฉันมีอายุอยู่ได้ถึง สองร้อย ปี แผ่นดินยุโรปทั้งหมดจะต้องสยบต่อรัสเซีย คำพูดนี้มาจากปากของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่กล่าวได้ว่าเป็นจักรพรรดินี โดยในช่วงเวลาที่เธอครองราชย์ เธอยึดมั่นในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แบบเปิดกว้าง ด้วยทักษะการเป็นผู้นำอันยอดเยี่ยม เธอได้ขยายอาณาเขตอย่างมหาศาล จนทำให้ประเทศก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของยุโรป และในหลายร้อยปีต่อมา ก็ไม่มีใครสามารถเทียบเทียมเธอได้ เธอคือแคทเธอรีนที่สอง หรือแคทเธอรีนมหาราชินี จักรพรรดินีเพียงหนึ่งเดียวที่เทียบเท่ากับปีเตอร์ที่หนึ่ง หรือปีเตอร์มหาราช และยังเป็นจักรพรรดินีเพียงคนเดียว ที่ได้รับสมญานามว่ามหาราชินี ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แคทเธอรีนที่สองเกิดในครอบครัวชนชั้นสูง ที่กำลังเสื่อมถอยในปรัสเซีย บิดาของเธอเริ่มต้นด้วยตำแหน่งนายพลในกองทัพ และจบลงด้วยตำแหน่งขุนนางเล็กๆที่ไม่น่าจดจำ ในยุคนั้นที่เต็มไปด้วยขุนนางมากมาย ตำแหน่งของบิดาเธอเทียบได้กับผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบัน แม้แคทเธอรีนที่สองจะมีฐานะเป็นเจ้าหญิง แต่ความจริงแล้วเธอก็เป็นเพียงบุตรีของผู้ว่าเท่านั้น วัยเยาว์ของแคทเธอรีนที่สองเต็มไปด้วยความสุข ความสุขสนานและความอิสระ แต่โชคชะตามักเล่นตลกกับชีวิตคนเสมอ ในตอนนั้น จักรวรรดิรัสเซียมีจักรพรรดินี คืออลิซาเบธที่หนึ่ง ซึ่งไร้ทายาทสืบสันตติวงศ์ เธอจึงแต่งตั้งหลานชายของตนเอง ปีเตอร์ที่สามขึ้นเป็นรัชทายาท จักรพรรดินีอลิซาเบธต้องการหาว่าที่จักรพรรดินีที่เหมาะสม ให้กับหลานชายของเธอ และเริ่มค้นหาในหมู่ขุนนางยุโรป โดยโซเฟีย ซึ่งเป็นชื่อเดิมของแคทเธอรีนที่สอง มีความได้เปรียบในด้านสายเลือด เธอจึงได้รับการผลักดันจากกษัตริย์ของอาณาจักรปรัสเซีย ฟรีดริชที่สอง ให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในราชวงศ์รัสเซีย โดยตั้งแต่วินาทีนั้น ชีวิตของโซเฟียก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในวัยเพียง สิบสี่ ปี แคทเธอรีนที่สอง หรือชื่อเดิมคือโซเฟีย ถูกเลือกให้แต่งงานกับรัชทายาทแห่งรัสเซีย ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอเอง เมื่อแคทเธอรีนที่สอง หรือชื่อเดิมคือโซเฟีย เดินทางมาถึงรัสเซีย เธอต้องบังคับตัวเองให้ปรับตัวเข้ากับที่นี่โดยเร็ว และสิ่งแรกที่เธอต้องทำ คือเรียนรู้ภาษารัสเซียให้เชี่ยวชาญ โดยในฤดูหนาว โซเฟียเปิดประตูและหน้าต่างทิ้งไว้ ปล่อยให้ลมหนาวพัดผ่านเข้ามา เพื่อให้ตัวเองมีสมาธิ และตื่นตัวในการเรียน แต่วิธีนี้ทำให้เธอป่วยอย่างรวดเร็ว จนถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ ในขณะนั้น โซเฟียมีไข้สูง และอาการป่วยรุนแรง จนทำให้เธอหมดสติไป ผู้คนในราชสำนักต่างคิดว่าเธอไม่รอดแน่ พวกเขาจึงเรียกนักบวชนิกายลูเทอแรนมาทำพิธีสวดครั้งสุดท้ายให้เธอ แต่โซเฟียกลับปฏิเสธอย่างหนักแน่น และขอให้นักบวชศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ของรัสเซีย มาทำพิธีแทน โดยในสายตาของชาวรัสเซีย การกระทำนี้ถือว่าเป็นการยอมรับในศาสนาที่ถูกต้อง แต่ในสายตาของชาวปรัสเซีย นี่คือการละเมิดต่อพระเจ้า ในยุคที่การแพทย์ยังไม่ก้าวหน้า การรักษาโซเฟียจะใช้วิธีระบายของเหลวสีแดงออกจากร่างกาย ซึ่งทำให้เธอเจ็บปวดจนหมดสติ ในเวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด วัน โซเฟียต้องเข้ารับการรักษาเช่นนี้ถึง สิบหก ครั้ง แต่ด้วยความแข็งแกร่งของร่างกาย เธอก็รอดชีวิตมาได้ และด้วยความฉลาดของเธอ โซเฟียให้เครดิตการรอดชีวิตครั้งนี้ แก่คำอธิษฐานของนักบวชออร์โธดอกซ์ การกระทำนี้ทำให้เธอได้รับความชื่นชมจากคนในราชสำนักรัสเซีย และจักรพรรดินีอลิซาเบธ ผู้ทรงจับตามองเธออยู่ จึงยิ่งมั่นใจว่าโซเฟียเหมาะสมที่จะเป็นพระชายาของรัชทายาท ต่อมาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ โซเฟียเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์อย่างเป็นทางการ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นแคทเธอรีน อเล็กเซเยฟนา โดยการเปลี่ยนชื่อครั้งนี้ เปรียบเสมือนการอำลาชีวิตในวัยเยาว์ของเธอ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็กลายเป็นแคทเธอรีนที่สอง ผู้หมุนเวียนอยู่ในวงล้ออำนาจของราชวงศ์รัสเซีย ในพิธีรับศีลล้างบาปของเธอ ถือเป็นครั้งแรกที่เธอปรากฏตัวต่อหน้าประชาชนชาวรัสเซีย ในพิธีนี้ แคทเธอรีนที่สองใช้ภาษารัสเซียอย่างคล่องแคล่ว พูดคุยกับประชาชนด้วยความเป็นมิตร เธอได้รับเสียงชื่นชมจากทุกคนในราชสำนัก ในขณะที่ปีเตอร์ที่สาม ว่าที่จักรพรรดิแห่งรัสเซียในอนาคต ยังคงเป็นรัชทายาทที่พูดได้แต่ภาษาเยอรมันเท่านั้น วันรุ่งขึ้น แคทเธอรีนที่สองได้มั่นหมายกับปีเตอร์ที่สาม เจ้าหญิงและองค์รัชทายาทได้เข้าสู่พิธีสมรส เรื่องราวนี้ควรจะเป็นตำนานรักที่งดงาม แต่สำหรับแคทเธอรีนที่สองแล้ว ความทุกข์ในชีวิตของเธอได้เริ่มต้นจากการแต่งงานครั้งนี้ ขณะนั้นแคทเธอรีนที่สองมีอายุเพียง สิบหก ปี ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ที่มหาวิหารแม่พระแห่งคาซานในรัสเซีย คู่บ่าวสาวยืนเคียงข้างกัน เงียบสงบอยู่ต่อหน้าบาทหลวง เพื่อประกอบพิธีสมรส หญิงสาวจากอาณาจักรรัสเซีย ที่มาจากครอบครัวซึ่งไม่ได้ร่ำรวย แต่ในวันนี้ เธอกำลังจะได้แต่งงานกับจักรพรรดิในอนาคตแห่งรัสเซีย และกำลังจะได้เป็นพระมารดาแห่งแผ่นดิน อนาคตที่สาวตระกูลสูงศักดิ์มากมายใฝ่ฝันถึง ในขณะที่หญิงสาวผู้สดใสคนนี้ กำลังรู้สึกเปี่ยมสุขกับชีวิตสมรสที่กำลังจะเริ่มต้น ในคืนวันแต่งงาน สามีที่ไม่ได้รูปงามของเธอกลับบอกว่า การแต่งงานของเราก็แค่ภารกิจทางการเมือง ผู้หญิงที่ข้ารักจริงๆ คือหนึ่งในนางกำนัลของจักรพรรดินี และพูดต่ออีกว่า ข้าขอโทษ แต่ข้าไม่อาจร่วมเตียงกับเจ้าได้ หลังพูดจบ ชายคนนั้นก็หันหลังจากไป หญิงสาวมองตามสามีที่เดินจากไป น้ำตาแห่งความเจ็บปวดไหลลงจากดวงตาที่เคยสดใส หลายปีหลังการแต่งงาน แคทเธอรีนที่สองยังคงเป็นหญิงพรหมจรรย์ สำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง นี่คือความอัปยศที่ใหญ่หลวง แต่ในตอนนั้น ชายที่หันหลังจากไปไม่เคยคิดเลยว่า หญิงสาวที่เขาแต่งงานด้วยอย่างไม่ใส่ใจนี้ ในอนาคตอันใกล้ จะเป็นผู้พรากอำนาจจักรวรรดิทั้งปวงไปจากมือของเขา จักรพรรดินีทรงทราบพฤติกรรมของพระนัดดา แต่ก็ไม่กล้าตำหนิปีเตอร์ที่สาม พระองค์จึงทรงมุ่งเป้าความขัดแย้งและความไม่พอใจทั้งหมด ไปที่แคทเธอรีนที่สอง สถานะของแคทเธอรีนที่สองในพระราชวังก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ สถานการณ์ของเธอเลวร้ายมาก ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากจักรพรรดินี แคทเธอรีนที่สองตระหนักว่า หากต้องการเอาชีวิตรอด เธอต้องมีลูกให้ได้ ดังนั้นเธอจึงคิดหาวิธี นั่นคือการบังคับขืนใจสามีของเธอ ตราบใดที่เธอมีลูก เธอก็จะปลอดภัย หญิงที่เคยต่ำต้อยคนนี้ ใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวร่วมสัมพันธ์กับสามีของเธอ โดยคราวนี้โชคชะตาเข้าข้างแคทเธอรีนที่สอง เธอได้ตั้งครรภ์และในที่สุดก็ให้กำเนิดบุตรชาย โดยตั้งชื่อว่า พาเวลที่หนึ่ง เปตรวิช แคทเธอรีนที่สองเคยคิดว่า การให้กำเนิดองค์รัชทายาทจะช่วยกอบกู้ชีวิตสมรสที่แตกร้าว ให้สามีเห็นคุณค่า และบรรเทาความสัมพันธ์กับจักรพรรดินี แต่หลังจากมีรัชทายาทแล้ว จักรพรรดินีก็ทรงรับตัวเด็กไปทันที และตัดสินพระทัยที่จะเลี้ยงดูเด็กเอง ส่วนปีเตอร์ที่สามก็ไม่สนใจลูกเลย แคทเธอรีนที่สองที่เพิ่งคลอดลูก ราวกับเครื่องจักรที่เสร็จสิ้นหน้าที่การให้กำเนิด เธอนอนอยู่บนเตียงตามลำพังโดยไม่มีใครดูแล เธอต้องทนกับความเจ็บปวด ผ่านช่วงเวลาที่ยาวนานจนล้มป่วย และต้องนอนพักรักษาตัวอยู่นาน การป่วยครั้งนี้ทำให้แคทเธอรีนที่สองมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของจักรพรรดินีและสามีของเธอ บางทีจากช่วงเวลานั้น แคทเธอรีนที่สองซึ่งผิดหวังอย่างมากจึงเข้าใจว่า ในราชสำนักที่เย็นชานี้ มีเพียงการครอบครองอำนาจเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง เธอจึงเริ่มมองหาเส้นทางของตัวเอง ในปีที่สิบของการแต่งงาน ปีเตอร์ที่สามได้ขึ้นครองราชย์ และแคทเธอรีนที่สองก็ได้กลายเป็นจักรพรรดินี แต่ปีเตอร์ที่สามกลับสนใจเพียงการพูดคุยเล่น หรือฝึกสุนัขเท่านั้น พวกเขาแทบไม่เคยนอนร่วมเตียงกันเลย แคทเธอรีนที่สองมีความงามที่ไร้ที่ติ ทั้งรูปลักษณ์ที่งดงาม วาจาที่อ่อนหวาน สติปัญญาที่เฉียบแหลม และบุคลิกที่โดดเด่น ความงามของเธอย่อมดึงดูดใจชายหลายคน ในขณะนั้น เชอร์นิชอฟ ซึ่งดำรงตำแหน่งรองผู้ช่วยของปีเตอร์ที่สาม ได้หลงใหลในตัวเธออย่างมาก เขากลายเป็นคนรักคนแรกของแคทเธอรีนที่สอง โดยในช่วงเวลานั้น แคทเธอรีนที่สองไม่ต้องการใช้ค่ำคืนที่แสนยาวนานเพียงลำพังอีกต่อไป ทั้งสองจึงตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว และได้สัมผัสถึงความสุขทั้งกายและใจ ที่เธอไม่เคยมีมาก่อน ในขณะเดียวกัน แคทเธอรีนที่สองก็ใช้ความสัมพันธ์กับออร์ลอฟ เพื่อรวบรวมการสนับสนุนจากกองทหารรักษาพระองค์จำนวนมาก จนค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น ต่อมาเธอก็มีชื่อเสียงในเรื่องของความเจ้าชู้ เธอมีชายคนรักและชายบำเรอมากมาย ลูกชายสองคนและลูกสาวชื่อจอมคินา ต่างก็เป็นลูกที่เกิดจากชายคนรักและชายบำเรอ ความสัมพันธ์ระหว่างปีเตอร์ที่สามและแคทเธอรีนที่สองตกต่ำจนถึงขั้นที่ทั้งสองเบื่อหน่ายกันและกัน ปีเตอร์ที่สามมีท่าทีหยาบคายกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นดูหมิ่นเธอต่อหน้าทารกำนัลในงานเลี้ยงทางการทูตครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิและจักรพรรดินีที่ไม่ลงรอยกันนั้น เป็นที่รู้กันทั่วไปจนความตึงเครียดระหว่างทั้งสองถึงจุดที่พร้อมจะระเบิด แคทเธอรีนที่สองซึ่งมีแผนการอยู่ในใจ เริ่มแอบหาแรงหนุนจากขุนนางผู้ทรงอิทธิพล เมื่อแม่ของเธอเสียชีวิต และลูกสาวของเธอก็เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับปีเตอร์ที่สามพังทลายลงโดยสิ้นเชิง เมื่อปีเตอร์ที่สามรู้ว่าแคทเธอรีนที่สองนอกใจ เขาไม่ได้เลือกที่จะให้อภัย แต่แอบวางแผนเพื่อปลดเธอออกจากตำแหน่งอย่างลับๆ ทว่าแคทเธอรีนที่สองในวัย สามสิบสาม ปี ไม่ใช่เด็กสาววัย สิบสี่ ปีที่ไร้เดียงสาอีกต่อไป เมื่อเธอรู้เรื่องนี้ เธอก็ชิงลงมือก่อน โดยในคืนวันที่ แปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ด้วยการสนับสนุนจากกองทหารรักษาพระองค์ แคทเธอรีนที่สองร่วมมือกับเหล่าขุนนาง และนักการเมืองที่ไม่พอใจการปกครองของปีเตอร์ที่สาม รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากออดอฟ ชายคนรักของเธอ และกองทหารรักษาพระองค์ เธอก็ประสบความสำเร็จในการก่อรัฐประหาร โค่นล้มการปกครองของปีเตอร์ที่สาม และขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิแบบเต็มตัว ซึ่งในอีกไม่กี่วันต่อมา ปีเตอร์ที่สามก็สวรรคตอย่างลึกลับ ต่อมาวันที่ สิบแปด กรกฎาคม แคทเธอรีนที่สอง ทรงสวมมงกุฎที่มหาวิหารอัสสัมชัญ และประกาศอย่างเป็นทางการถึงการปลดปีเตอร์ที่สาม แคทเธอรีนที่สองขึ้นเป็นซาร์ หรือกษัตริย์แห่งรัสเซีย กลายเป็นจักรพรรดิองค์ที่แปดแห่งจักรวรรดิรัสเซีย แต่ถ้าคุณคิดว่า แคทเธอรีนที่สองในตอนนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว นั่นแปลว่ายังประเมินเธอต่ำไป ผู้หญิงคนนี้จะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งยูเรเซีย ไม่มีข้อสงสัยเลย ว่าหญิงผู้นี้ช่างฉลาดหลักแหลม เธอจับจุดความขัดแย้งที่ประชาชนให้ความสนใจ และเข้าควบคุมการปกครองของประเทศได้อย่างราบรื่น ความสำเร็จของการรัฐประหารทำให้แคทเธอรีนที่สองมีเวลา และพลังมากขึ้น ในการคิดหาวิธีที่จะทำให้ประเทศมั่งคั่ง และมีกองทัพที่แข็งแกร่ง เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ แคทเธอรีนที่สองได้ออกมาตรการหลายอย่าง พร้อมทั้งสนทนาและเรียนรู้จากนักปราชญ์ชื่อดังหลายคนในยุคนั้น และด้วยการปฏิรูปอย่างต่อเนื่อง ทำให้รัสเซียค่อยๆฟื้นตัวจากความเสื่อมถอย ไปสู่ความรุ่งเรือง ในฐานะผู้กุมอำนาจสูงสุด แคทเธอรีนที่สองเข้าใจดี ว่ารัสเซียหลงใหลในสงครามขยายอาณาเขต และเธอเองก็ผลักดันธรรมเนียมนี้จนถึงขีดสุด โดยโปแลนด์ ซึ่งมีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่พิเศษ ตกเป็นเป้าหมายของการแบ่งแยกหลายครั้ง และแคทเธอรีนที่สองได้ส่งกองทัพรัสเซียไปเหยียบย่ำโปแลนด์ถึงสามครั้ง ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เมื่อกษัตริย์โปแลนด์สวรรคต แคทเธอรีนที่สองได้ใช้อำนาจทางการทหาร และเงินจำนวนมหาศาลบังคับให้รัฐสภาโปแลนด์ เลือกสตานิสลาฟ ออกุส โปนีโอโตสกี คนรักของเธอขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งโปแลนด์ เพื่อเป็นเครื่องมือในการแทรกแซงกิจการภายในของโปแลนด์ โดยในวันที่ ห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รัสเซีย ปรัสเซีย และออสเตรีย ได้ลงนามในสนธิสัญญาแบ่งแยกโปแลนด์ครั้งแรก ที่กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก รัสเซียได้รับดินแดนทางตะวันออกของโปแลนด์ เป็นพื้นที่ เก้าหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร นี่เป็นครั้งแรกที่แคทเธอรีนที่สอง ร่วมมือกับรัสเซียและออสเตรีย ในการแบ่งแยกโปแลนด์ แต่หลังจากการปฏิวัติฝรั่งเศส กลุ่มผู้รักชาติของโปแลนด์ ได้พยายามนำระบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญมาใช้ เพื่อฟื้นฟูประเทศให้เข้มแข็ง และป้องกันการถูกรุกรานจากมหาอำนาจ รัสเซียต้องการปราบปรามการต่อต้านของผู้รักชาติในโปแลนด์ ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง รัสเซียจึงได้ส่งกองทัพกว่า หนึ่งแสน นาย บุกโจมตีโปแลนด์อย่างเต็มกำลัง ร่วมกับกองทัพรัสเซีย พวกเขายึดครองโปแลนด์ทั้งหมด แคทเธอรีนที่สองและปรัสเซีย ได้ลงนามในสนธิสัญญาแบ่งแยกโปแลนด์ครั้งที่สอง ซึ่งรัสเซียได้รับดินแดนเพิ่มอีก สองแสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร แต่การต่อต้านของประชาชนโปแลนด์นำไปสู่การปฏิวัติแห่งการกอบกู้ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ และเพื่อกำจัดปัญหาในอนาคต ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รัสเซีย ปรัสเซีย และออสเตรีย ได้แบ่งแยกโปแลนด์เป็นครั้งที่สาม รัสเซียได้รับดินแดนเพิ่มอีก หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร โดยจากการแบ่งแยกโปแลนด์ทั้งสามครั้ง รัสเซียได้ดินแดนรวมทั้งหมดกว่า สี่แสนหกหมื่น ตารางกิโลเมตร และแคทเธอรีนที่สองได้ลบโปแลนด์ออกจากแผนที่โดยสมบูรณ์ จากบันทึกสั้นๆที่มีอยู่ เราพอจะเข้าใจได้ว่า หากคิดว่าแคทเธอรีนที่สองกล้ารังแกแต่ประเทศที่อ่อนแอ ถือว่ายังประเมินเธอต่ำไป จักรวรรดิออตโตมันเคยเป็นอาณาจักรเก่าแก่ที่ทรงพลัง ควบคุมเส้นทางการค้าระหว่างตะวันออกและตะวันตก เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญ ที่ผลักดันให้ยุโรปต้องค้นหาเส้นทางเดินเรือใหม่ ในฐานะที่ชาวรัสเซียเป็นชนชาติบนแผ่นดินใหญ่ พวกเขามีความปรารถนาที่จะหาช่องทางออกสู่ทะเล และจักรวรรดิออตโตมันก็ถูกมองเป็นศัตรูอันดับหนึ่งเสมอมา เพื่อให้ได้ครอบครองทางออกสู่ทะเลดำ แม้จะผ่านการพยายามของกษัตริย์รัสเซียหลายพระองค์ แต่ความฝันนี้ก็ยังไม่เคยเป็นจริง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด แคทเธอรีนที่สองได้ยั่วยุให้ออตโตมันเปิดสงครามกับรัสเซีย และในที่สุด ออตโตมันก็ประกาศสงครามกับรัสเซีย นี่คือการเผชิญหน้าระหว่างจักรวรรดิอันเกรียงไกร กับจักรวรรดิใหม่ที่มีจักรพรรดินีที่ยังเยาว์เป็นผู้นำ ในตอนนั้น หลายคนเชื่อว่ารัสเซียจะพ่ายแพ้อีกครั้ง แต่ผลลัพธ์กลับเกินความคาดหมาย รัสเซียคว้าชัยชนะขาดลอยในสี่สมรภูมิหลัก ได้แก่แม่น้ำดานูบ คาบสมุทรไครเมีย เทือกเขาคอเคซัส และทะเลเอเจียน ชัยชนะครั้งนี้ทำให้รัสเซียสามารถบรรลุความฝันที่ยาวนาน ในการได้ครอบครองทางออกสู่ทะเลดำ สงครามระหว่างรัสเซียและออตโตมันสองครั้ง ภายใต้การนำของแคทเธอรีนที่สอง ถือเป็นการแก้ปัญหาใหญ่ที่ค้างคามานานของรัสเซีย และยังเป็นการสานต่อความปรารถนาที่ปีเตอร์มหาราชเคยวาดไว้ นอกจากนี้ เพื่อยุติภัยคุกคามจากชนเผ่าเร่ร่อนในเอเชีย แคทเธอรีนที่สองยังได้พิชิตอาณาจักรไครเมียข่านอย่างเด็ดขาดอีกด้วย แคทเธอรีนที่สองปกครองรัสเซียเป็นเวลา สามสิบสี่ ปี เธอสามารถแย่งชิงทางออกสู่ทะเลดำจากตุรกี แบ่งโปแลนด์ถึงสามครั้ง และลบโปแลนด์ออกจากแผนที่ ยึดครอง阿拉สกา และหมู่เกาะอลูเชียน สร้างระบบโรงเรียนสามัญ ที่เป็นระบบการศึกษาแบบไร้ชนชั้น ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรัสเซีย จากนั้นแคทเธอรีนที่สองออกคำสั่งหลายครั้งเพื่อทำสงคราม และด้วยชัยชนะจากสงครามเหล่านั้น ทำให้พื้นที่ของรัสเซียเพิ่มขึ้นถึง หกแสนเจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตร จนทำให้รัสเซียกลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ข้ามสามทวีป คือยุโรป เอเชีย และอเมริกา นอกจากนี้ยังมีอิทธิพลเชิงลึกต่อประวัติศาสตร์โลก เธอได้เขียนบทสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของรัสเซีย คนที่รักเธอรักด้วยความคลั่งไคล้ ส่วนคนที่เกลียดเธอก็เกลียดสุดขั้วหัวใจ ชีวิตของแคทเธอรีนที่สองเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรุ่งโรจน์ ความเจ็บปวดของเธอคือการที่สามีไม่ได้รักเธอ และลูกชายที่ถูกพรากไปตั้งแต่เด็กทำให้ลูกไม่มีความผูกพันกับเธอ แต่ความรุ่งโรจน์ของเธอคือการใช้ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ถึงขีดสุด ทั้งสร้างผลงานที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และมีชีวิตที่คนทั่วไปไม่อาจสัมผัสได้ แม้ประวัติศาสตร์จะอยู่ห่างไกลจากเรา แต่ชีวิตอันน่าทึ่งของแคทเธอรีนที่สองยังคงตราตรึงในความทรงจำ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือคำพูดที่ว่า ถ้าฉันมีชีวิตอยู่ได้ถึง สองร้อย ปี ยุโรปทั้งหมดจะต้องคุกเข่าอยู่แทบเท้าฉัน สะท้อนความเป็นจักรพรรดินีที่แท้จริงของเธอ รายการของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา และร่วมพูดคุยกับเราในช่องคอมเมนต์นะคะ ที่นี่คือบันทึกพิศวง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ